สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 นะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะ 2524 นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันนะคะ ทุกๆคนสำหรับเพื่อนๆที่หยุดยาวก็อาจจะลงสวนกุหลาบกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับใครมีคำถามก็สามารถที่จะส่งรูปมาได้ที่ inbox ของ แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาคุยเรื่องนี้กันค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีสภาพใบกุหลาบเป็นแบบนี้นะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าเกิดจากอะไรนะสำหรับมือใหม่นะอาจจะงงๆแต่ถ้าเกิดมือเก่านี้คงจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ นั่นก็คือไรแดงนะคะ ไรแดงจริงๆแล้วเขาเป็นแมงนะคะ เป็นกลุ่มพวกแมงมุมนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า เขาแพร่ระบาดเยอะๆเนี่ย เขาจะสร้างใยมานะคะ เป็นเหมือนแมงมุมเลยนะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ มองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าตัวเล็กมากเท่าปลายเข็มเองนะคะ แต่ว่าสามารถเห็นได้ในลักษณะที่เหมือนเป็นฝุ่นนะคะ ใต้ใบแล้วก็ใบเนี่ยจะเป็นแบบจุดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบกับบรรดาศัตรูพืชของกุหลาบทั้งหมดนะคะ ไรแดงก็จัดว่าเป็น ตัวที่ ค่อนข้างระบาดทั้งปีนะคะ แต่ว่าเขาจะระบาดช่วงที่เปลี่ยนฤดูนะคะ อาจจะเป็นช่วงฤดูที่ หนาวเข้าร้อนแล้วก็ ร้อนเข้าฝนนะคะ หรืออาจจะเป็นฝนเข้าหนาวนะคะ ช่วงที่แบบมันอากาศมันแห้งๆอะค่ะ เขาจะชอบนะคะ แมงชนิดนี้นะคะ เขาจะทำลายใบที่เป็นใบแก่นะคะ ถ้าเกิดใบอ่อนจะไม่ทำลายนะคะ แต่ว่าพอใบเริ่มแก่มันก็ มาทำลายเนาะ ฉะนั้นเนี่ยการกำจัดนะคะ ควรแนะนำกำจัดอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าไล่เขาไปนะคะ วิธีง่ายสุดเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็คือ ให้พ่นน้ำใต้ใบทุกวันนะคะ ก็คือพ่นตอนเช้านั่นแหละค่ะพ่นทุกวันเนาะ พ่นให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็พ่นต้นอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าไรแดงเขาอาจจะไปแอบหลบซ่อนอยู่ต้นไม้ต้นอื่นของเพื่อนๆได้นะคะ ไรแดงนะคะ ถือว่าเป็นแมงที่กำจัดได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้อง เป็นการกำจัดหรือว่าการไล่แบบต่อเนื่องนะคะ ถึงจะได้ผลนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งก็จะมาบอกวิธีกำจัดแบบครบสูตรเลยนะคะ ทั้งแบบที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและแบบใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ วิธีที่1นะคะก็คือใช้ น้ำยาล้างจานนะคะ จำนวน 2.5 ซีซีนะคะ ต่อน้ำส้มสายชู 2.5 ซีซี แล้วก็น้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ พ่นใต้ใบนะคะ ตอนเช้าค่ะพ่นให้ทั่วใบเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ใต้ใบเนาะสำหรับไรแดงนะคะ พ่นตอนเช้าก่อนแดดออกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มา ล้างน้ำออกนะคะ อันนี้ก็เป็นการกำจัดไรแดงนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ทำประมาณ 3 ครั้งต่อวันนะคะ หรือเพื่อนๆที่มีสบู่กำมะถันนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้2ปั๊มต่อน้ำ5 ลิตรนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ วัดค่า EC ดูด้วยนะคะ ว่าเกิน 500 ppm หรือเปล่านะคะ เพื่อลดอาการใบไหม้นะคะ อันนี้อาจจะพ่นตอนเย็นก็ได้นะคะ กำมะถันนะคะ ลดเรื่องการเป็นราแล้วก็พวกไรแดงแล้วก็แมลงต่างๆได้นะคะ เขาไล่ได้เพราะเขามีฤทธิ์ร้อนนะคะ แต่ปัญหาอย่างนึงก็คือทำให้ใบไหม้ได้ถ้าเกิดว่าเข้มข้นเกินไปนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะเลยเลือกเวลาที่แดดไม่ออกนะคะ ในการพ่นค่ะ สำหรับสบู่ยี่ห้อนี้นะคะ เขาได้รับเลขที่จดแจ้งนะคะ ก็คือค่อนข้างปลอดภัยนะคะสำหรับคนและสัตว์เลี้ยงค่ะ เวลาพ่นนะคะ ที่แนะนำก็คือช่วงเช้าก่อนแดดออกนะคะ หรืออาจจะช่วงเย็นก็ได้นะคะ ตอนที่ไม่มีแดด สำหรับใครที่ไม่มีเวลาก็ใช้ยากำจัดไรแดงดังนี้ค่ะ แคปรูปกันไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาจดเนาะ นะคะ มีทั้งหมด10อย่างนะคะ ที่แนะนำนะคะ อัตราก็ใช้ตามฉลากข้างขวดไปเลยนะคะ หรือข้างซองนะคะ อย่าไปลดนะคะ ถ้าเกิดลดแล้วมันจะไม่มีประสิทธิภาพที่สามารถกำจัดได้นะคะ แล้วก็พยายาม สังเกตดูว่าใบไหม้หรือเปล่าด้วยนะคะ ถ้าใบไหม้ก็ไม่ต้องเครียดค่ะ เราต้องการกำจัดไรแดงนะคะ เดี๋ยวใบก็งอกมาใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถ ส่งรูปนะคะ หลายๆรูปเลยนะ โดยเฉพาะกระถางนะคะ ว่าใช้เป็นยังไงดินเป็นยังไงนะคะ ส่งมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่กุหลาบที่มีปัญหาที่เพื่อนๆส่งมาให้หนึ่งดวง ดินจะแฉะกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็พยายามควบคุมน้ำนะคะ อุณหภูมิต่างๆนะคะ ดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เหมาะสมไหม ถ้าทำทุกอย่างแล้วไม่ได้ผลนะคะ ก็ทักมาถามได้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งมีเวลาหนึ่งจะตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆนะ ถ้าอยากให้กำลังใจนะคะ อยากให้ช่องนี้อยู่นานๆก็ คอมเมนต์กันได้นะคะ ให้รูปหัวใจสักดวงก็ยังดีนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ